เพราะคำคมไม่ใช่แค่คำพูด แต่คือเส้นทางสู่ชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขและความสำเร็จ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Happiness Success พื้นที่ที่เราสำรวจภูมิปัญญาเพื่อความสุขและความสำเร็จของชีวิตค่ะ คลิปนี้เราจะเจาะลึกคำพูดอันทรงพลังของโทมัส อัลวา เอดิสันนั่นคือ จุดอ่อนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเราอยู่ที่การยอมแพ้ วิธีที่แน่นอนที่สุดที่จะประสบความสำเร็จคือ พยายามอีกครั้งหนึ่งเสมอ ก่อนอื่นเรามารู้จักประวัติโดยย่อของคุณโทมัส อัลวา เอดิสันกันนะคะ เอดิสันเกิดเมื่อปีพ.ศ. 2390 ในรัฐโอไฮโอค่ะ ก็เป็นนักประดิษฐ์และนักธุรกิจชาวอเมริกัน ผู้ปฏิวัติโลกสมัยใหม่ ด้วยนวัตกรรมทางเทคโนโลยีซึ่งได้รับสิทธิบัตรมากกว่า 1,000 ฉบับในชื่อของเขานะคะ ซึ่งก็รวมถึงเครื่องบันทึกเสียงและหลอดไฟด้วยค่ะ ตำนานของเขาในฐานะหนึ่งในนักประดิษฐ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ยังคงสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักสร้างสรรค์รุ่นต่างๆทั่วโลกค่ะ และสำหรับคำคมนี้ จุดอ่อนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเราอยู่ที่การยอมแพ้ วิธีที่แน่นอนที่สุดที่จะประสบความสำเร็จคือ พยายามอีกครั้งหนึ่งเสมอ เอดิสันเน้นย้ำถึงความสำคัญของความภาคเพียรและความยืดหยุ่นในการแสวงหาความสำเร็จ การยอมแพ้ง่ายเกินไป คือจุดอ่อนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเรา ความล้มเหลวไม่ได้ทำให้เราไม่สำเร็จนะคะ แต่การตัดสินใจหยุดพยายามต่างหากที่ขัดขวางความก้าวหน้าของเรา เขาเน้นย้ำว่าเส้นทางสู่ความสำเร็จที่แน่นอนที่สุด คือการผลักดันไปข้างหน้าต่อไป ด้วยความพยายามอีกครั้งหนึ่ง แม้จะเผชิญกับความยากลำบาก โดยพื้นฐานแล้ว เอดิสันสนับสนุนให้เรามองว่าความพ่ายแพ้เป็นอุปสรรคชั่วคราวมากกว่าอุปสรรคที่ผ่านไม่ได้ คำว่าอีกครั้งหนึ่ง คือธรรมชาติของความก้าวหน้าที่เพิ่มขึ้น ทำให้เราเข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้น คำพูดนี้เป็นเครื่องเตือนใจว่าความสำเร็จมักต้องใช้ความอุตสาหะและความเต็มใจที่จะมุ่งมั่นต่อไป แม้จะมีความท้าทายตลอดเส้นทาง เราสามารถนำมาใช้กับชีวิตส่วนตัวได้โดย ยอมรับว่าความล้มเหลวเป็นโอกาสในการเรียนรู้ค่ะ เมื่อไรก็ตามที่คุณพบกับความพ่ายแพ้หรือความผิดหวัง ให้ไตร่ตรองถึงสิ่งที่ผิดพลาด และดูว่ามีบทเรียนใดบ้างที่คุณได้รับจากประสบการณ์นั้น ใช้ความรู้ที่เพิ่งค้นพบนี้พัฒนาแนวทางของคุณค่ะ และสำหรับชีวิตการทำงานนะคะ ข้อแรกเมื่อต้องเผชิญกับโครงการที่ท้าทาย ให้เตือนตัวเองนึกถึงคำพูดของเอดิสัน และมุ่งมั่นที่จะทำอีกครั้งหนึ่งเพื่อบรรลุเป้าหมายค่ะ ข้อ 2 ยืนหยัดและปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลง ความสำเร็จมักต้องใช้ความภาคเพียรและความสามารถในการปรับตัวค่ะ ให้คุณยืดหยุ่น เปิดกว้างและเต็มใจที่จะใช้แนวทางหรือว่ากลยุทธ์ใหม่ๆ เพื่อเอาชนะความท้าทายค่ะ และข้อ 3 สนับสนุนและทำงานร่วมกับผู้อื่น ให้ความช่วยเหลือเพื่อนร่วมงาน และขอความร่วมมือเมื่อจำเป็น การร่วมมือกับผู้อื่น สามารถนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าได้ค่ะ ใช้ประโยชน์จากจุดแข็งของกันและกัน เพื่อเอาชนะความท้าทายและบรรลุเป้าหมายร่วมกันนะคะ ขอบคุณคุณโทมัส อัลวา เอดิสันสำหรับคำคมนี้นะคะ และเราขอฝากไว้ว่า ความล้มเหลวไม่ใช่จุดสิ้นสุด ความกล้าที่จะพยายามอีกครั้งต่างหากที่นำไปสู่ความสำเร็จ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะ หากคุณพบแรงบันดาลใจในคลิปนี้โปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ แล้วพบกับ Happiness Success คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ